หากมีใครบางคนปิดประตูใส่หน้าคุณ จงจำเอาไว้เสมอว่า นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะจักรวาลกำลังบอกคุณว่า ยังมีประตูบานอื่นอีก ที่คุณจะสามารถเข้าไปได้ และประตูบานใหม่นั้น ก็อาจจะเป็นประตูบานที่ดีกว่าบานนั้นก็ได้ จักรวาลได้เตรียมสิ่งที่ดีกว่าให้กับคุณแล้ว และนี่ก็คือสิ่งที่เป็นจริงที่สุดในชีวิต แต่คนส่วนใหญ่มักจะพยายามเข้าไปที่ประตูบานเดิม พยายามเคาะประตูบานนั้น พยายามจะทำให้ประตูบานเดิมบานนั้นมันเปิดออก บางคนยืนร้องไห้ฟูมฟาย เสียใจผิดหวัง ที่ประตูบานนั้นถูกปิดลง เปิดประตูให้ฉันเถอะ ให้โอกาสฉันหน่อย ขอฉันกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้ไหม คุณพยายามอ้อนวอนร้องขอ เพื่อที่จะกลับไปที่ประตูบานเดิม จงหยุดและคิดก่อน ประตูทุกบานที่ปิดลง มันปิดลงด้วยเหตุผลบางอย่างเสมอ หยุดร้องไห้ฟูมฟาย และจงมองหาประตูบานต่อไป ประตูบานที่ดีกว่า ยิ่งใหญ่กว่า ที่จักรวาลได้เตรียมเอาไว้ให้กับคุณแล้ว นี่คือโอกาสครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของคุณ